เอกองค์ราชินี ศรีสยาม ทุกเขตคาม อภิวัน สองสรรเสริญ พระเกียรติก้อง พระนาม งามจำเริญ ราบน้อมเชิญ พร้อมใจถวายพระพร ขออำนาจ ปวงเทพไทย ในทั่วล่า ทุกชั้นฟ้า ภูลบุญญา นาถสมร คู่พระบารมี องค์จักรี ศรีนาคร ถวายพระพร ขอพระองค์ ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม และคณะผู้บริหาร ข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ กระทรวงคมนาคม